อยากผ่าน หกหมื่น นาทีเร็วๆนะครับ ภายใน หกสิบ วันเนี่ย นะครับ ต้องทำยังไง อ่า ต้องทำยังไงครับ คือมี มี มีน้องคนหนึ่งทักมาหานะครับ เขาอยากผ่านเร็วๆ หกหมื่น นาทีเนี่ย พี่ช่วยแนะนำผมได้ไหมนะครับ เห็นบอกว่าต้องทำภายใน หกสิบ วันนะ อ่า หกหมื่น นาทีนี้นะครับ ผมสนใจทำคลิปเรียวด้วย แล้วก็ทำคลิปยาวด้วยนะครับ คลิปสั้น นะครับ ผมอยู่เป็นคนจังหวัดนู่นนี่นั่น อ่า ประมาณเนี้ยนะครับ เขา เอ่อ ทำงานทั่วไปนะ อยู่บ้านประมาณนี้นะครับ เขาอยากมีรายได้ ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมนะครับ ผมอยากผ่าน หกหมื่น นาที นะครับ อ่า ผมก็แนะนำไปนะ เออ แล้วทำเกี่ยวกับอะไรนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะครับ ผมเลยแนะนำไปคือ ห้า สิ่ง ห้า อย่างนะ ที่เขาให้ทำใน Facebook เนี่ย นะครับ คุณทำเลย อ่า อยากผ่านเร็วๆเนี่ย แค่คุณไม่ทำผิดกฎนะ คุณไม่ต้องทำผิดกฎนะ เขาบอกว่ากฎอะไรบ้าง ช่วยอธิบายให้ผมได้ไหม ผมก็ ผมก็บอกไป อะไรที่เป็นของเรา เราถ่ายเองทำเอง มีห้ามมีเสียงดนตรี เสียงพิณ เสียงแคน ผมก็แนะนำไปอย่างนี้ โอเคครับ ผมเข้าใจ อ่า ต้องเป็นต้นฉบับเราเท่านั้น เราถ่ายเอง เขาบอกว่า เอ้า แล้วถ้า โทรศัพท์ผมถ่ายไม่สวย ผมไปเอาโทรศัพท์นู่นนี่มาถ่ายได้ไหม ได้นะครับ อ่า ส่งมาทางไลน์นั่นแหละ นะครับ หรือ Messenger ก็ได้ อ่า คลิปนั้น ลงได้ถ้าเราไม่ได้ทำผิดกฎ นะ เขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ นั่นแหละ แล้วภาพนิ่งแล้ว แล้วภาพนิ่ง เอาภาพเก่าๆที่ผมเคยลง Facebook ได้ไหม ได้นะครับ ถ้าเราภาพนี้มันไม่มีความสุ่มเสี่ยง อ่า โป๊เปลือยกายประมาณนี้ได้แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้อะไรถ้าเป็นของเรานะครับ ผมเลยถามว่าเปิดเพจกี่วันแล้ว นะครับ เมื่อได้ ได้หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับ ผมก็ให้เขาไปเช็ค สถานะเพจสถานะโปรไฟล์ เขาเป็น เขา เขาเปิดโปรไฟล์นะนะครับ แล้วก็เพจด้วย อ่า ผมก็เลยให้เขาไปทำลองทำควบคู่กัน อ่า แต่เขาบอกว่าผมก็เลยเข้าไปเช็คดู ดูว่าผมให้เขาทำเพจดีกว่านะครับ เพราะว่า Facebook Facebook เขาน่าจะ สมัครมาหลายปีแล้วนะครับ อาจจะ ทำผิดนู่นนี่นั่นประมาณนี้ ผมก็เลยให้เขาทำเพจ นะครับ เพจเขาก็เริ่มจากศูนย์นะ อืม เขาก็เริ่มเพราะว่าเขาไม่มี มีผู้ติดตามนะครับ ตอน ตอนที่เขาทักมาหาผมมีผู้ติดตามแค่ประมาณ ห้าสิบกว่าคนเองนะครับ เอ่อ ผมก็เลยบอกว่า ทำคลิปสั้นคลิปยาวถ่ายไปเลย เออ เขาก็ถ่ายไปนะ เขาก็ถ่ายไร่ท้องทุ่งท้องนาเนี่ยเขาก็ถ่ายไปนะครับ ผมเลยบอกว่าอยาก อยากนะครับ อยากผ่านเร็ว อันดับแรกคือไลฟ์สดไปเลย เออ ไลฟ์สด เอ้า ไลฟ์สดแล้วคนจะดูผมไหมครับพี่ ไลฟ์สดวันแรกครั้งแรกไม่มีใครดูหรอก เราไม่ เขาไม่รู้ด้วยแล้วว่าเราจะทำอะไร อันนี้คือแบบว่าอยากผ่านเร็วๆนะ ผมแนะนำไปอย่างนี้ เพื่อนๆลองฟังไปกับผมนะ อ่า ลองมาเอาความรู้เพิ่มเติมดูว่า เอ่อ ทำ เขาบอกว่า เอาเห็นบอกว่าคลิปผมบอกว่าให้สร้างตัวตน ผมสร้างไม่เป็นผมไม่รู้จะทำอะไรเพราะผม ไปเรื่อยๆเขาบอกว่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเคถ้าไปเรื่อยๆ อย่างนั้นก็ทำคลิปอะไรก็ได้ให้ผ่านก่อนแล้วค่อยมาตั้งหลักกันใหม่ อันนี้ฟังนะครับคือบางคนจะทำอย่างนี้ นะครับคือตัวตนเนี่ย มันอาจจะบางอย่างมันต้องใช้เวลา อ่า บางคนก็ทำคลิปเรียวเนี่ยปังปึ้งเลย นึกภาพออกไหมครับอ่าก็ผ่านแล้วบางคนได้หนึ่งล้านวิวบางคนได้แสนวิว หกหมื่น นาทีมันก็ผ่านแล้ว อ่านั่นแหละครับเพื่อนๆ ผมก็เลยบอกว่าลองไป ทำดูนะครับ คลิปสั้นคลิปยาวก็ลงก็ถ่ายไปนะครับไลฟ์สดไปเลย นะครับอ่าไลฟ์สดไปเลยเพราะว่าไลฟ์สดเป็นเป็นการที่แบบว่า Facebook ที่แบบ อ่าชอบเพราะว่าเพจก็ชอบเพจเพราะว่าเพจก็คือการค้าขายอยู่แล้วการไลฟ์สดนะประมาณนี้เขาก็ไลฟ์สดไลฟ์สดเพจเขาก็เปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นจากมีผู้ติดตามห้าสิบก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อย นั่นแหละครับคือเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของเขาเลยนะ อ่านะครับฤดูกาลนี้คือฤดูกาลเกี่ยวข้าวใช่ไหมเขาก็ต้องไปถ่ายรถสีเกี่ยวข้าวโน่นนี่นั่นคือมันเป็นแบบกิจวัตรของเขาเลยนี่แหละครับคือเขาก็ไลฟ์สดตัวตอนตอนนวดข้าวตอนอะไรประมาณนี้เขาก็ทำไปแต่ผลสุดท้ายที่เขาได้รับคือเขาไลฟ์สดตามที่ผมแนะนำนะ นะครับลองดูนะครับเขาไลฟ์สดเลยจากนั้นผู้ติดตามเขาก็มาลงเรียวอีกทีเนี้ย ลงเรียวโอ้โหเขาก็ ไปเรื่อยๆอ่ะ คือแบบเขาง่ายคือแบบว่า อะไรถ้าลองทำเป็นแบบบ้านๆถ่ายไป นะครับจังหวะดนตรีเฮฮาอย่างเงี้ยก็ใส่ไป เออนั่นนะครับบางสิ่งบางอย่างถ้าถ้าเราใส่ปุ๊บมันก็ไม่ได้ไง เออเขาทำแบบตลกเฮฮาเนี่ยแต่เขาไม่ได้ใส่เพลงนะนะครับเขาทำแบบตลกเฮฮานะครับ คือลงคลิปทุกวันเลยเขาลง นะครับคลิปเรียวในวันละสามคลิปสั้นก็หนึ่งสลับกันแต่เขาลงทุกวันนะ ลงภาพก็ลงทุกวัน ขอแค่เราขยันลงคลิปได้แน่นอน นั่นแหละครับคือมันเป็นสิ่งที่แบบท้าทายเขามากเพราะว่า คือคือเราบางบางอย่างคือเราไม่มีต้นทุนที่ที่จะทำถูกต้องไหม เออแต่บางบางคนคือมีต้นทุนที่เขาทำและสุดท้ายคือมันตอบโจทย์คือต่างกันนั่นแหละครับเพื่อนๆ คือคือเขาอยากได้ หกหมื่น นาทีเร็วๆใช่ไหมนั่นแหละครับคือบังเอิญเขาบอกว่าเขาก็ทักมาหาผมนะเขาบอกว่าเออพี่มีคลิปหนึ่งที่มันได้หมื่นวิวแล้ว โอเคผมเลยถามว่าคลิปไหนมันได้ เขาบอกว่าคลิปเกี่ยวข้าวเขาก็เลย ผมก็เลยบอกว่าลองไปทำซ้ำๆในคลิปนั้น ปรากฏว่าคล้ายๆกับว่า ทำซ้ำๆหมายถึงว่าเออเอา เคยถ่ายแบบไหนก็ไปถ่ายแบบเกี่ยวข้าวก็ไปถ่ายแบบกิจกรรมตัวเนี้ย ก็ลองดูปรากฏว่าเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับนั่นแหละครับคือคือบางสิ่งบางอย่าง นะครับ บางสิ่งบางอย่างมันใช้เวลา อ่า เพื่อสร้างตัวตนถูกต้องไหม แต่บางสิ่งบางอย่างของเขาเนี่ย คือเขาบอกว่าเขาอยากได้ หกหมื่น นาทีเร็วๆ สุดท้ายพอเขาได้ปุ๊บ นะครับ เขาก็ต้องเริ่มใหม่ นึกภาพออกไหมครับ อ่า อันนี้คือผมกำลังเปรียบเทียบบอกว่าถ้าเราเร่งกับเวลา สุดท้ายเราก็ต้องเริ่มใหม่ นึกภาพออกไหมเพื่อนๆ นั่นแหละครับ คือเขาได้ เขาได้เขาผ่านนะ ภายในหนึ่งเดือนเขาผ่านเลย หกหมื่น นาที เขาได้กับคลิปเรียวนะครับ ยอดวิวสูง แล้วก็นิดนึงของ ของ ของยาว ของคลิปยาวเนี่ยก็ได้อยู่ แต่พอมารวมกันแล้วคือเขาผ่าน หกหมื่น นาที เขาไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะ เขา เขาผ่านเร็วภายในหนึ่งเดือน แต่ แต่ผู้ติดตามเขาก็ห้า หกพันอะนะครับ เขาผ่านนะ เพราะว่ามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นใน ในคลิปเรียวนี่เยอะ นั่นแหละครับ พอเขาผ่านเขาก็ตั้งค่าเสร็จ เขามีวันหนึ่งเขาทักมาหาผมบอกว่า อาจารย์ครับ พอทำไมโฆษณาผมไม่เข้า เออ โฆษณาไม่เข้าแต่เข้าอยู่แต่เข้าน้อยไง นั่นนะครับ ใน ในคลิปยาวนะ นะครับ ผมก็นั่งดูมันก็ไม่เข้านะ ต้องทำยังไงนะครับ คือผมก็เลยเข้าไปเช็คดูในคลิปเขานะครับ คือเท่ากับว่าในยอดวิวแต่ละคลิปเนี่ยประมาณเกือบ แปดสิบ เก้าสิบ นี่แหละนะครับ คือยอดวิวเขาอยู่ประมาณร้อย ร้อย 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 และทีนี้การเข้าถึงมันเลยน้อย พอน้อยปุ๊บโฆษณาบางอย่างมันก็ไม่เข้า เขาก็เลือกระหว่างอายุเพศนะครับ การเข้าถึงอายุต่างๆ เนื้อเนื้อหา เนื้อหาที่เขาลงส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวข้าวนะครับ การไปท้องไร่ท้องนาไปดักหนูหาปลานะครับ อันนี้ไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าคือเขาเร่งตามที่เขาบอกนั่นแหละ อ่า เขาอยากได้ใช่ไหมผมก็จัดให้ นั่นแหละครับ คือผมสร้างตัวตนไม่เป็น อ่า ต้องทำยังไง นั่นแหละผมเลยบอกว่าผมเข้าไปดูแล้วโฆษณามันเข้าน้อย แต่เพื่อนๆก็รู้แล้วว่าถ้าเราทำคลิปอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ปังจริงๆเนี่ย น้อยสุดที่เราจะได้เหรียญ ถูกต้องไหม อ่า นอกจากยอดวิวและการเข้าถึงเนี่ยนะครับ น้อยสุด แต่บางคนเขารู้แล้วว่าหลักการคืออะไร ถ้าคุณไม่เก่งจริง ถ้าคุณไม่ อ่า ไม่สุดยอดจริงอ่ะ เออ ถ้าคลิปคุณไม่มีคุณภาพ การเข้าถึงมันก็ไม่ได้ ถูกต้องไหม นี่แหละครับ คือบางคนบอกว่า เอ่อ เนื้อหาดี ยังไงการเข้าถึงมันก็เข้าเยอะ คุณภาพภาพดี ถ่ายออกมาเสียงชัดทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ อันนี้คือเป็นองค์รวมเลย นั่นแหละครับ อ่า น้อยสุดใช่ไหม แล้วมากสุดแล้วคนจะดู และทำเหรียญเราได้ สุดท้ายมาวัดกันที่ยอดวิวแล้วก็ได้เหรียญ ถูกต้องไหม แต่เขาน่ะ คนนี้นะนะครับ เอาง่ายคือแบบบ้านๆนะเข้าใจ ไม่ใช่ว่าแปลว่าสร้างรายได้ไม่ได้นะ แต่เขารีบเขาเร่ง สุดท้ายเราต้องมาเริ่ม เริ่มต้นใหม่ คือ คือเริ่มใหม่เลยว่าฉันต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม ฉันต้องไป เป็นเรื่องราวคือไปดักหนูไปเกี่ยวข้าวไปเล่าเรื่องต่างๆเนี่ย มันก็ใช่อยู่ นะครับ เพียงแต่ว่าเอ่อเขาต้องเอาคนคนดูเราเนี่ย นะครับทำแบบไหน แต่เขาก็ไปทำนะ นะครับเขาก็ทำแบบที่ที่ผมแนะนำเนี่ย นะครับ จากปกติที่เขาเร่งเขาบอกนะเขาเร่ง เร่งมากเลยคือคืออยากได้ หกหมื่น นาทีเร็วๆเอออยากได้ผู้ติดตามเร็วๆแต่เขาทำในทางที่ถูกนะ แต่เขาขยันเขาขยันลงคลิป แต่ข้อดีเขาคือเขาขยันลงคลิป แต่ละคลิปนั้นทุกคลิปคือเขาทำไม่ผิดกฎ อ่าบางบางคลิปบางวันเขาก็ลงหกคลิป คลิปเดียวนะ บางคลิปสั้นเขาก็ลงสามแต่เขาผ่าน ถ้าลงคลิปทุกวันผมเลยบอกว่าถ้าลงคลิปทุกวันภายในหนึ่งเดือนน่ะเช้าเที่ยงเย็นทุกวันไม่ขาดยังไงคุณก็ผ่าน นั่นแหละครับพอผ่านเสร็จแล้วปุ๊บผมเลยบอกว่าลองมาตั้งเป้าใหม่ ตั้งเป้าใหม่บอกว่า ตามที่พี่บอกเลยว่า เอ่อพอเราเร่งมากเกินไปพอเราลงคลิปมากเกินไปพอได้โฆษณาผ่านแล้วเนี่ยใน stream หรือว่า Reels หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยโฆษณามันจะเข้าน้อย อ่าแล้วคนดูมันจะเข้าน้อยและน้อยสุดที่ที่ Facebook เขาจะยิง ad โฆษณาต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาตั้งแต่วันที่หกตุลามานี่ นะครับเขาประกาศเลยนะเออเห็นไหมฮะเราดูคลิปเรายังไม่มีโฆษณาและเพื่อนดูคลิปเราก็ยังไม่มีโฆษณานั่นแหละครับเพื่อนๆสรุปแล้วเขา พิจารณาจากเนื้อหาเป็นหลัก อ่าแล้วคนดูอีกอายุเพศอายุวัย นะครับแล้วโฆษณาเรื่อยๆเข้ามาอีกนั่นแหละครับเพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วเขาบอกว่า ผมต้องเริ่มใหม่นะพี่ ผมเริ่มใหม่เลยนะครับแต่ผมทำกิจกรรมแบบเดิมนั่นแหละคอนเทนต์แบบเดิม นะครับเออคลิปเดียวเขาทำเนี่ยคือตลกด้วย นะครับพอเขาผ่านแล้วเขาก็ต้องใส่เพลงดนตรีบ้างประกอบกัน นะครับนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตลกเฮฮา นะครับประมาณนี้แต่คือเขาเริ่มต้นใหม่ นั่นแหละครับคือเพื่อนๆผม ตามที่ผมแนะนำมาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเร่งมากเกินไป ยังไม่ได้มีตัวตนของเรา พอเราอยากได้ปุ๊บตามที่เราต้องการสมมติว่าฉันได้ถึงเป้าแล้วนะ ห้าพัน ฉันได้ครบ หกหมื่น แล้วนะ เออ ทำไมฉันยังไม่ได้ตั้งค่าเลยพอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องติดนโยบายการสร้างรายได้ ยังมาบอกว่าฉันทำผิดอะไร คลิปเราถ่ายเองคลิปเราลงเองทุกสิ่งทุกอย่างเพลงก็ไม่ได้ใส่นี่แหละครับคือปัญหาบางอย่างเราไม่รู้คือเราไปแชร์พอเราแชร์ปุ๊บแชร์คลิปคนอื่นที่ผิดเราก็ผิดไปด้วยนะอ่าลงภาพที่ผิด ไปก๊อปคนอื่นมาแล้วก็ผิดสตอรี่ถ้าเราใส่เพลงแล้วก็ผิดบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้มันก็จะแจ้งเตือนแล้วก็ไม่แจ้งเตือนในข้อความอ่านั่นแหละครับเพื่อนๆนั่นแล้วผม อยากให้เพื่อนเข้าใจเลยว่าถ้าเราค่อยๆทำไปแต่ละอย่างเนี่ย มันจะ สวยหรูนะครับ เราก็ต้องมาตามแก้ สุดท้ายเราก็ต้องมามาเสียเวลา สรุปแล้วพี่คนนี้เขาก็มีรายได้นะนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ได้ครบหนึ่งร้อยเหรียญหรือยังนะครับ อันนี้แหละคือมันเป็นที่มาแบบนี้ แล้วถามว่ามันเร่งเร่งดีไหมเร่งกับเวลาเร่งจะได้หกหมื่นนาทีเร็วๆ ถามว่าถ้าเร่งได้มันก็เร่ง เร่งได้ก็ถามว่ามันคือเอาง่ายคือถ้าสูงอ่ะก็ต้องร่วงเร็ว แต่ถ้าเราค่อยๆไปปุ๊บค่อยๆเติบโตเนี่ย มันก็จะเติบโตแบบนานๆค่อยๆไปนะครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ